ผมชื่อเจริญ ผลัดรื่นครับ ผมเป็นครูครับอยู่โรงเรียนเอกชนเซนต์โยเซฟที่วันครับวันนี้มาเนื่องจากผมมานะครับได้ รับเลือกเป็นคณะกรรมการหมู่บ้าน ทางคณะกรรมการหมู่บ้านเนี่ยกำลังมีโครงการในการเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องของอุปกรณ์ทางการจราจรในหมู่บ้านเพื่อทำให้ในหมู่บ้านเนี่ยนะครับมีทั้งความปลอดภัยและความสะดวกที่เพิ่มขึ้นนะครับวันนี้เราก็มาซื้อในส่วนของ แผงไฟโซลาร์เซลล์นะครับที่เป็นดวงกระพริบนะครับแล้วก็ มีโครงการที่จะซื้อเกี่ยวกับ เสา ต่างๆของโซ่นะครับเพื่อให้เกิดความปลอดภัย มากยิ่งขึ้นในหมู่บ้านครับที่จริงแล้ว ไทยจราจรเนาะก็เป็น บริษัทหนึ่งที่ทาง หมู่บ้านและโครงการเนี่ยทั้งชุดเก่าและชุดใหม่ที่ผมรับผิดชอบ ให้ความยอมรับแต่ก็แน่นอนเราปฏิเสธไม่ได้ว่าอย่างเช่น รถของลูกบ้านเนี่ยมีการทับกันหรือชนหรืออะไรบ้างเนี่ยก็ ต้องเปลี่ยนนะครับแล้วก็เราเห็นคุณภาพ นะครับและการบริการที่ดีของไทยจราจรก็มาเป็นลูกค้าประจำครับจากตอนแรกนะครับมาจากวัดหนองหลาดแล้วก็พอดีอยู่ใกล้โรงเรียน นะครับแล้วก็ต่อมาเราก็ search หาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของพวกนี้เพราะว่าในส่วนของ กรรมการหมู่บ้านเนี่ยเราจะ เจาะจงร้านใดร้านหนึ่งไม่ได้ต้องดูคุณภาพต้องดูความเหมาะสมหลายๆด้านแล้วก็ถึงจะมา จะเลือกว่าเป็นร้านไหน ซึ่งก็ไทยจราจรก็เป็น
อย่าลืมกดไลค์เพจ Facebook ค่ะ กด Subscribe YouTube ถ้าคุณไม่อยากพลาดสินค้าใหม่ๆของร้านไทยจราจร บ๊ายบาย